เหตุการณ์หนึ่งที่ยังคงอยู่ในความทรงจำของหลายคนก็คือคลื่นยักษ์สึนามิเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ คลื่นยักษ์สร้างความสูญเสียมหาศาลแล้วก็เป็นบทเรียนภัยพิบัติครั้งสำคัญ ซึ่งยังต้องเฝ้าระวังต่อนะคะ เพราะมีโอกาสที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีก สิ่งที่ทำได้ก็คือการเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ ล่าสุดมีการเตรียมซักซ้อมแผนกรณีเกิดแผ่นดินไหวใต้ทะเล จนนำไปสู่การเกิดคลื่นสึนามิที่จังหวัดภูเก็ต คุณภัสราจิตคำมีโอกาสไปร่วมสังเกตการณ์ในการซักซ้อมครั้งนี้ค่ะ
โปรดทราบ โปรดทราบ เกิดแผ่นดินไหวในทะเล อาจเกิดคลื่นสึนามิ ขอให้ออกจากชายหาดให้ไกลที่สุด ไปยังพื้นที่สูงโดยด่วน
เสียงสัญญาณเตือนพร้อมประกาศขอให้ทุกคนออกจากชายหาดให้ไกลที่สุดไปยังที่สูงโดยด่วนเรียกว่ารหัส เอ็ม สอง เตือนแผ่นดินไหวในทะเล และนี่เป็นส่วนหนึ่งของการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุกรณีเกิดแผ่นดินไหวในทะเลและอาจเกิดคลื่นสึนามิบริเวณชายฝั่งอันดามัน จังหวัดภูเก็ตใช้โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ซึ่งอยู่ตรงข้ามหาดกำมะลาเป็นจุดฝึกซ้อม ที่นี่เคยได้รับผลกระทบอย่างหนักจากสึนามิเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นักเรียนกินนอนรวมกว่า สองร้อย ชีวิตพร้อมคุณครูประชาชนเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆร่วมซ้อม เมื่อเสียงสัญญาณดังขึ้นนักเรียนจะเก็บข้าวของที่จำเป็นหรือเรียกว่ากระเป๋าฉุกเฉินที่ต้องเตรียมการไว้อยู่เสมอสำหรับอพยพ เดินตามหัวหน้ากลุ่มมายังจุดรวมพลเพื่อรายงานจำนวนสมาชิกก่อนเคลื่อนย้ายไปยังจุดปลอดภัย ห่างออกไปประมาณหนึ่งกิโลเมตรมีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กกำมะลาจะกลายเป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวกรณีเกิดภัยพิบัติ รองรับผู้ต้องการความช่วยเหลือโดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งเส้นทางและจุดปลอดภัยประชาชนและนักท่องเที่ยวจะต้องศึกษาและสังเกตเพื่อเตรียมความพร้อมอยู่เสมอ มีสัญลักษณ์และป้ายบอกทางเป็นตัวช่วย จากนั้นเมื่อได้ยินเสียงประกาศรหัส เอ็ม เก้า สถานการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติจึงจะเข้าสู่ช่วงการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ขั้นตอนนี้จำลองสถานการณ์ค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ในซากตึกหลังเกิดสึนามิ ทีมกู้ภัยจะต้องใช้เครื่องมือสกัดเข้าลำเลียงผู้ได้รับบาดเจ็บออกมาจากซากตึกหรือซากรถยนต์แต่การทำงานทั้งหมดทุกคนต้องปลอดภัยโดยเฉพาะทีมกู้ภัยจะต้องไม่ตกเป็นผู้ประสบภัยเพิ่ม
ที่ทำงานอยู่เนี่ย
ส่วนในทะเลมีการจำลองสถานการณ์กู้ภัยทางน้ำใช้เฮลิคอปเตอร์ปล่อยตัวนักว่ายน้ำกู้ภัยเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่อยู่บนเรือลอยลำอยู่กลางทะเลรวมทั้งใช้เรือสปีดโบ๊ทลำเลียงผู้ประสบภัยขึ้นฝั่ง การซักซ้อมครั้งนี้มีนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิช รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และนายภาสกรบุญยลักษณ์ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.รวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เข้าร่วมชมการซักซ้อม พร้อมกับเจ้าหน้าที่กงสุลจากประเทศต่างๆ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้ประชาชนและนักท่องเที่ยว
ก็ได้เชิญในส่วนของทางกงสุลตัวแทนของสถานทูตนะคะทุกๆประเทศให้ได้เข้าร่วมมารับชมในวันนี้ด้วยก็ถือว่าจะเป็นการสร้างความมั่นใจนะคะให้กับประชาชนของแต่ละประเทศให้ได้ รับทราบว่าไทยเองเนี่ยมีการเตรียมพร้อมไม่ว่าจะเกิดสถานการณ์ใดขึ้นทุกคนก็จะได้รับความปลอดภัยในการที่อยู่อาศัยแล้วก็เข้ามาเยือนประเทศไทยด้วยค่ะ
เป็นที่น่าสังเกตว่าการซักซ้อมครั้งนี้ไม่ได้มีการซ้อมแจ้งเตือน เอส เอ็ม เอส ด้วยระบบ Cell Broadcast แต่อย่างใด ซึ่งนางสาวธีรรัตน์ยืนยันว่ามีความพร้อมใช้งานได้หากเกิดภัยพิบัติขึ้นจริง
ความจริงแล้วเนี่ยค่ะในระบบที่มีความพร้อมอยู่แล้วเนี่ยค่ะเราก็ใช้จริงแล้วด้วยนะคะไม่ว่าจะเกิดเหตุน้ำท่วมนะคะหรือแม้แต่การที่มีเหตุที่ต้องแจ้งเตือนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวันนี้ทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสามารถที่จะดำเนินการได้
สำหรับ หก จังหวัดชายฝั่งอันดามัน อาจเป็นพื้นที่เสี่ยงที่ได้รับผลกระทบ หากเกิดแผ่นดินไหวในทะเล ซึ่งข้อมูลจากเพจ Mid Earth โดยศาสตราจารย์สันติไพหลบลี้ อาจารย์ประจำภาควิชาธรณีวิทยา คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ระบุว่า มีกลุ่มภูเขาไฟกากาตัวใต้ทะเล ใกล้หมู่เกาะนิโคบาร์ ซึ่งอยู่บริเวณนอกชายฝั่งทะเลอันดามัน ห่างจากไทยไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือที่จะต้องติดตาม เพราะมีโอกาสที่ภูเขาไฟใต้น้ำจะปะทุ และนำไปสู่การเกิดคลื่นสึนามิได้ จึงขอให้ทุกคนเตรียมความพร้อมอยู่เสมอ ภัสราจิตคำ ThaiPBS รายงาน